นะคะ
อันนี้ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับต้อง
นวด
เอาเอา มือต้องกระทำ
เดี๋ยวเราแอบ
ต้องปล่อยทิ้งไว้
ผายไปดูตรงนี้นิดนึงดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันอยู่บนเวที
ได้แล้วเริ่มเริ่มได้
เชฟครับนี่คือใช้ไฟกลางหรือใช้ไฟแรง
อันนี้ใช้ไฟแรงหน่อยครับ
ที่ใส่อยู่นี่เป็นน้ำมะขาม
ใช้น้ำมะขามเปียก
เพิ่มความเปรี้ยว
น้ำมะขามเปียกก็คือจริงๆแล้วเป็นส่วนผสมหลักของซอสผัดไทยอยู่แล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าซอสผัดไทยเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็ม
อันนี้คือน้ำมะขามเปียกก็จะเปรี้ยวถูกไหมครับ
เปรี้ยวใช่ครับ
อ่าส่วนตัวน้ำมะเขือเทศก็จะให้ทั้งเปรี้ยวหวาน
ทุกตัวมันเป็นกลิ่น
เป็นกลิ่น
กลิ่นของมะเขือเทศ
อ๋อซึ่งจริงๆทั้งสองอันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวทั้งตัวนี้ทั้งตัว
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็
อยากทำอย่างนี้
อันนี้จริงๆเนี่ยมันจะเปิดยากใช่ไหมครับมันจะมีวิธีการเปิดที่ง่ายหน่อยมันมีสองวิธีคือเอ่อ
เราเข้าใจผมผมจะใช้น้องเลย
อันนี้คือไปเคาะกับมุมโต๊ะอะครับให้ให้มันหลุดแล้วเราก็จะเปิดได้ง่ายขึ้นหรือว่า
อันนี้เป็นเทคนิคใช่ไหม
อีกทีหนึ่งใช่หรือไม่ก็ใช้ อ่า ด้ามมีดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ก็เปิดง่ายง่ายง่ายกว่าใช่
อ๋อนี่เป็นเทคนิค
บางบางทีก็จะมีบางคนมีปัญหาเรื่องการเปิด
จริงค่ะ
เอ่อพวกขวดแบบนี้ใช่
เอ๊ะแล้วคือพอทำครั้งเดียวก็จะเปิดง่ายไปตลอดกาลเลยใช่ไหมครับหรือว่าต้องทำเรื่อย
ไม่ไม่ต้อง
เปิดง่ายไปตลอดกาล
ครั้งเดียวก็คือครั้งแรกที่เปิดใช้
ก็
เมื่อกี้ใช้บอกใช้ไฟอะไรนะลืมแล้วไฟอ่อนไฟแรงไฟแรงครับไฟแรง เฮ้ยแล้วมันต่างกันยังไงครับมะเขือเทศมะเขือเทศที่ทาขนมปังกับ
เอาถึงตรงไหนบอก
ตัวนี้เนี่ยรสชาติมันจะมีความเผ็ดด้วย มีความเผ็ดความหวาน ซึ่งมันไปกับรสของผัดไทยได้ดีมาก
นี่เหมือนเป็นที่ทาขนมปังที่เขาจะปรุงรสชาติมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับจะมีเผ็ดนิดๆครับ
เรียกว่าพร้อมทานเลย
ผมจะบอกเส้นทางการเป็นแฟนคลับของน้ำมะเขือเทศของของดอยคำนะครับผมลองมาทุกเวอร์ชันแล้ว มีเวอร์ชันธรรมดานะแล้วก็เวอร์ชันที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ Virgin Virgin Mary แล้วก็เวอร์ชันแบบสูตรโซเดียมต่ำแล้วก็แบบม็อกเทล
อ่า
ซึ่งเริ่มต้นบอกเลยคือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันทานยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ อยากจะบอกว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ถูกน้ำมะเขือเทศตกจากการที่รสชาติอร่อยแต่ผม
ค่ะ
รู้สึกอยากอยากกินของมีประโยชน์เอออะไรเงี้ยก็เลยแบบเออคือแบบแม่ก็บอกให้ลองคือตอนนั้นแอบบอกว่าไป search กระทู้ในแบบในในพันทิปแล้วผมก็บอกว่าเคยเคยเคยเข้าใช่ปะเขาก็จะบอกว่าแบบเหมือนแบบเวลาคนที่แบบเฮ้ยหน้าเป็นสิวหน้าไม่ใสเงี้ยให้ให้ดื่มน้ำมะเขือเทศของดอยคำอะไรเงี้ย ก็เลยแบบตอนนั้นก็เออรู้สึกกินยากแต่ก็เอาหน่อยอะไรเงี้ยแล้วพอกินสักพักแบบ ด้วยความที่พอเรา มันมันชินเงี้ยเรารู้สึกมันอร่อยไปเองเลยอะ คือง่ายๆคือไม่ได้ถูกตกด้วยรสชาติแต่ว่าถูกตกด้วยความดีของเขา
นี่ ก็คือน้ำมะเขือเทศเขามีประโยชน์ที่เยอะแยะมากมายจริงๆ
น้องเต้ของเรานะคะก็คือเรียกเสียงกรี๊ดได้ตลอดจริง
เด็กทุกคนอาจจะแบบน้ำมะเขือเทศเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าดื่มยากของเด็กๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้แบบลองดูมันแบบไม่ได้ดื่มยากขนาดนั้น
คือถ้า
แล้วเราจะ
พี่เต้ดื่มได้คนอื่นก็ดื่มได้นะคะ
ใช่ครับพี่เป็นคนกินยาก
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
ไม่ใช่
ไม่จริงเหรอ ตอนนี้นะคะเชฟกำลังไป
เมื่อกี้นะครับ
เชฟเชฟครับเมื่อกี้ผมเห็นคนจะพูดมันมีใส่อะไร
ถึง
ไม่ไม่เป็นไร
เพิ่มบ้างนะครับ
อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ
เมื่อกี้มีน้ำตาลปี๊บครับมีพริกป่นแล้วก็น้ำเต้าหู้ยี้
อ๋อพริกป่นน้ำเต้าหู้ยี้
ครับแล้วอันนี้เป็นหอมเจียว
เฮ้ยพอมีความน้ำเต้าหู้ยี้แล้วมันจะมีความคล้ายๆซอสเย็นตาโฟเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่
แต่ปกติแล้วมันเอ่อโดยต้นตำรับอะใส่อยู่แล้วใน
อ๋อใส่อยู่แล้วในอ๋อเหรอครับ
ผัดไทยใช่ใช่ครับ
ถึงว่าได้ทำรายการห้องน้ำ
นี่คือเปลี่ยนแล้ว <laughs> ก็ว่าทำไม That's why ใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้คือซอส
เอ้ยแต่พอมีหอมเจียวอะ
ผมเพิ่มหอมนิดนึง
อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้เอ่อน้ำมะขามเปียกครับ
น้ำมะขามเปียก
อืม
นิดเดียวนิดเดียว
คือสูตรสูตรใส่ซอสมะเขือเทศ
เอ้ยน้ำมะขามเปียกใส่ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอเชฟอ๋อเพิ่มใช่ไหมครับโอเค
ใช่ใช่ครับเพิ่มครับเดี๋ยวมันจะไหม้
ตอนนี้นะคะเราไม่รู้ว่าบนเวทีนี่ตอนนี้จะไหม้หรือเปล่านะคะ
เราจะได้คุยกันได้นานขึ้น
เพราะว่าเห็นว่าต้องรีบคนกันสำหรับใครที่อยู่บริเวณแถวนี้
แล้วก็ลวกเส้นครับ
จริงๆถ้าปกติจะมีแค่สามอย่างนะครับเชฟถ้าซอสผัดไทยที่แบบแบบ
นะคะไม่ใช่แค่สยาม Discovery เนาะยังมีโอกาสเดินกันมานะคะ
อันนี้เรียกว่าเป็นสูตร
mass mass ทั่วไปอ่ะ
ทั่วสยามเลยนะ
พิเศษ
อ่า
คะ
มันจะมี
มี
สามารถเดินมาได้เลยค่ะก็
อะไรบ้างนะครับน่าจะซอสมันจะมีน้ำมะขามเปียกน้ำตาล
เดินมาที่
ใช่ น้ำตาล
ปี๊บแล้วก็อะไรครับ
Co-creation Space นะคะตรงบริเวณ
ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพริกนะครับแล้วก็น้ำปลา
สยาม Discovery ชั้นสามมาเจอกันได้ ตอนนี้บนเวทีค่ะกำลังมีการ
อยากให้ทุกคนได้ดูในกระทะมากเพราะว่าพี่เตคนคนตรงที่ไม่มีซอส
เวิร์กช็อปกันอยู่นะคะ โดย พี่แม็กนะคะ เป็นเชฟแม็กอนุชานะคะแล้วก็คุณเตเต Tawan นั่นเองนะคะ
เพราะว่าการต้องดูทั้งแบบเอ้ยแฟนๆแล้วก็ดูทั้งเชฟแล้วก็ดูแบบเออเราต้องโฟกัสหลายอย่างไง
ที่กำลัง cooking กันอยู่ด้วยด้วยเอ่อเรียกว่าใช้ตัวน้ำมะเขือเทศนะคะ
อ่าฉันมีถุงมือแต่เขาสกัดไง
เป็นส่วนผสมหลักเลยนะคะ
เนี่ยปึ๊บปึ๊บ
ที่ทำในวันนี้เนาะ
แล้วก็อันนี้คือปิดไฟแล้วเหรอครับเชฟ
อ่าอันนี้อันนี้ปิดเอ้ยยังไม่ปิดครับอันนี้หลีลง
แฟนคลับมากันเยอะ
เพราะเดี๋ยวมันจะ
มากๆเลยนะคะเรียกว่า
โอ้ยคนไม่โดนเลย
ตรงบริเวณของ
เพราะว่า
Co-creation เนี่ย
อันนี้คือ
ยาวขึ้นไปถึงข้างบนเลย
ลวกเส้นใช่ไหมครับ
มีคนดูอยู่ทั้งหมด
อันนี้เป็นเส้นจันทร์ปกติหรือว่าเส้นเล็ก
เป็นเส้นผัดไทยครับเส้นผัดปกติก็มันจะมีความเหนียวนุ่ม
อืม
เชฟ
ทานแล้วได้ texture
นี่เราต้มเส้นกันตรงนี้เลยนะคะ
มีมีเทคนิคการลวกไหมครับให้มันแบบ ให้มันแบบ
น้ำเดือดๆเลยครับใช้น้ำเดือดๆแล้วก็เอาเส้นเนี่ยลงไปเลยแล้วก็คอยดูว่าเส้นเนี่ยพอหรือยังก็คอยจับเอา
วิธีจับยังไงครับเอาเอามือไปจับครับ
ใช่ครับอย่างเงี้ยก็พอแล้ว
ผมลืมใส่ถุงมือ
มันแป๊บเดียวอะครับ
ทำไมอ่ะ
มีถุงมือครับแต่ว่า
อ๋ออยากจับเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ทำค่ะพี่เต้
โอเค
จับมือเปล่าก็ได้นะคะ
โทษนะครับผม
อ๋อ
ไม่ทันแล้วไม่ทันจริง
อ๋อซึ่งน้องเตทำอาหารมาตลอดแต่ลืมใส่ถุงมือใช่ไหมคะ
ครับผม
ความน่ารักของเตที่แฟนคลับก็
ไม่เป็นไร
เชฟบอกไม่เป็นไรอะ
ไม่เป็นไรครับอันนี้เต
<laughs> รักตรงนี้นะคะ
เอาหมด
อ่าอันนี้เตทานไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาหมด
อ๋อทำเองทานเองนะคะ
เดี๋ยวเราก็ใส่ส่วนผสม
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง
ชอบทานเครื่องเยอะๆค่ะ
อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดครับเต้าหู้เหลืองทอด
ครับ
พี่เตชอบทานผัดไทยอะไรคะ
โอ้โห
อ่าชอบชอบทานใส่กุ้งอะ
อืม
แต่ที่เป็นแบบกุ้งกุ้งวางเป็นตัวใหญ่
งั้นเอากุ้งแห้งแล้วกันฮะ
ชอบทานใส่ใจด้วยไหมคะ
ๆได้ครับเชฟอร่อยเหมือนกัน <laughs> เลยนะ
อันนี้ใส่กุ้ยช่ายครับแล้วก็ถั่วลิสง
เฮ้ยกุ้ยช่ายอ๋อโอเคครับ
ถั่วลิสง
เครื่องแน่นมาก
อ่า
ตอนนี้นะคะ
โอเค เท่านี้ครับก็เสร็จแล้ว
เส้นไม่จะมีความแบบอาเดนเต้อะไรสักอย่างหรือเปล่า <laughs> มันเส้นมันจะ
มันจะเหนียวเหนียวครับมันจะเหนียว
ครับ อันนี้ผมมือไปโดนหรือเปล่า อืมหอมหอมหอม แต่ว่าแบบสมมติน้องๆที่อยากหรือแบบพี่ๆที่อยากทำตามนะครับสามารถประยุกต์ใส่แบบเนื้อสัตว์อื่นได้ไหมครับเชฟ
เดี๋ยวผมขอชิมนิดนึง ได้ครับใส่หมูปลาหมึกกุ้งเนื้อปลาทอดแล้วใส่ทีหลังหมูก็ได้เหมือนกัน
ค่ะชิมก็ต้องชิมเป็นชิม เป็นยังไงบ้างคะ
อืมเข้มข้นอร่อยครับ
อยากใครอยากกินบ้างคะ
นี่ถ้าไม่ได้น้องเตช่วยคนนี้ไม่อร่อยนะ
ใช่เพราะผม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 ไม่ค่อยโดนเลยครับ
<laughs>
พี่เตจะเสิร์ฟจะเสิร์ฟให้ใครบ้าง
ผมขอชิมได้ไหมครับเชฟ
ได้ครับมีอยู่แค่นี้ครับ
ดีคะ
อ่าต้องเป็นแบบ แบบ วี ไอ พี ก่อนนะครับ
อันนี้ผมต้อง
คุณเราที่บอกว่าใส่หน้าเล็กๆหรอไหม <laughs> ทุกคนมีใครปกติเคยชิมเคยเคยกินแบบเวอร์ชันนี้ป่ะ
ไม่เคยค่ะเป็นครั้งแรกเลยด้วยซ้ำที่เห็นผัดไทยใช้ซอสมะเขือเทศมาทำ
เดี๋ยวใส่ข้างนอกครับ วางข้างนอก
เอ้ยผมขอถามอย่างหนึงได้ไหมครับเชฟสูตรนี้คือมันมีอยู่หมายถึงว่ามันมีอยู่จริงๆอยู่แล้วหรือว่าหรือว่า
มีครับมีครับ
อ๋อไม่ใช่สูตรเฉพาะของเวอร์ชันดอยคำใช่ไหมมันมีอยู่ในจริงในโลกใช่ไหมครับ
มีอยู่แล้วจริง
เฉพาะของดอยคำก็คือใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เสริมเข้าไป
แต่ว่าหมายถึงว่าเป็นอาหารโบราณอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ อ๋อตัวตัวไหนเสริมนะครับตัวไอ้
อ่า ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวมะเขือเทศขนมปังแล้วก็น้ำมะเขือเทศร้อย
มะเขือเทศทำขนมปัง อืม
ๆน้ำมะเขือเทศร้อย
เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ถ้าที่อื่นก็จะเป็นพวกเอ่อ
เปอร์เซ็นต์
ketchup ไม่เป็นซอสมะเขือเทศใช่ครับ
อ๋อใช้แค่ฉับทำเลย
ซึ่งอันนี้รับรองว่าเข้มข้นกว่าแน่นอนนะคะพี่ชิพี่เตลองชิม ชิมทำเองชิมเองนะคะวันนี้
เดี๋ยวรอชิมนะครับ
กลับมาเจอกับป่านนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาถึงขั้นเวลาของการชิมกันแล้วเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกกันดีกว่าอ่า
ร้อนครับ ร้อนครับร้อน
โอ้โห ไม่รู้ว่าบนเวทีเป็นยังไงบ้างอร่อยหรือเปล่านะคะ
ขอบคุณเชฟ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ เรียกว่าต้องฝ่าฝูงชนมานะคะ เพราะว่าคนมาเชียร์น้องเตเยอะมากๆ เข้ามาด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ กลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ ก็คือโซนของ Exhibition นั่นเอง ซึ่งวันนี้ปั่นก็พาดูงานรอบๆไปแล้วเนอะว่ามีอะไรบ้างกับงานเปิดของ Discover Doi หรือว่าน้ำมะเขือเทศของดอยคำนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะในโซน Co-Creation Space ชั้น สาม สยาม Discovery นะคะ สามารถขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเห็นเลยสีแดง อาจจะแต่งตัวแรงๆอย่างป่านมาเพื่อถ่ายรูปเล่นก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของดอยคำก็อยู่ในโซนของผลิตภัณฑ์ แล้วก็อย่าลืมเรื่องเครื่องดื่มสกัดเย็น แล้วก็น้ำเรียกว่าเป็น Tomato Sunset Sunrise Sunshine ขึ้นมาชิมกันได้เลยค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะจะจัดแบบนี้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เป็นวันแรกยาวไปจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมเลยค่ะ เรียกว่ายาวมากๆขึ้นมาได้เลยนะคะ รวมถึงบริเวณตรงนี้ด้วย อย่าลืมมาอ่านกัน เพราะว่าเป็นส่วนที่ทำให้รู้สึกว่าการเดินทางของมะเขือเทศ จากที่เราได้กินในถุงนะที่เป็นอบแห้ง หรือว่าเปิดขวดแล้วก็ดื่ม หรือว่าเอามาทาแจมนะคะ ทั้งหมดเราได้เห็นที่มาที่ไปแน่นอนว่าเขามาจากไหน ยังไงบ้างใครกระบวนการผลิตเป็นยังไง เมื่อเรารู้ที่มาที่ไปต้นทางมาเป็นยังไง เราก็จะรัก Product ตัวนี้มากขึ้น แล้วก็รู้ถึงคุณค่ามันมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวป่านอาจจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากๆนะคะ และป่านกำลังแอบอาจจะทำเสียงดังเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เพราะตอนนี้ทุกคนกำลังกรี๊ดน้องเตกันอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าขึ้นมาดูกันได้ค่ะ วันนี้ป่านขอลาชาว Happening ไปก่อนนะคะแล้วเจอกับป่านครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย